ฮัลโหลครับพี่ครับเรื่องนี้ไม่เหมือนใครเลยครับพระเอกชื่อปีเตอร์ปาเก้เป็นนักข่าวแล้วเขาไปไปเที่ยวแล้วเขาโดนแมงกะปอมกัดที่คอครับแมงกะปอมกัดดังอีติ๊ก คุยไม่รู้เรื่องเลยวะเนี่ยครับเดี๋ยวผมไปหาดีกว่า อาบน้ำดีกว่าไปหาลูกค้า อ้าว โอ้ใครใช้น้ำวะเนี่ย อาร์ตี้หยุดอาบน้ำก่อนดิจะไปหาลูกค้ามันดึงน้ำห้องน้ำกูน้ำไม่แรงเนี่ย ผมไม่เล็กนะครับ เลียให้ฉันก่อนสิแล้วฉันจะอมให้จะรีบไปหาลูกค้าหยุดอาบก่อน อ้าว อะไรวะเนี่ย บอกอย่าเพิ่งใช้น้ำไง
ผมไม่เล็กนะครับ
เลียฉันก่อนสิแล้วฉันจะอมให้ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย
ผมไม่ได้ใช้น้ำไปดูพี่เก๋นู่น
อ๋อเหรอ โอ้ยอย่าเพิ่งซักผ้าดิอาบน้ำอยู่น้ำไม่แรง
อมให้ผมก่อนเดี๋ยวฉันจะเลียให้
ได้ค่ะโอ้หยุดซักผ้าก่อน
ก็จะซักผ้าเนี้ยรีบ
จะไปหาลูกค้าจะเอาตังค์เปล่า
เอาดิ
เอออย่าเพิ่งซัก
เอาโอเคโอเคโอเควุ่นวายจริงมือ
โอ้อะไรอีกไอ้เก๋ โอ้ โอ้แม่งเล่นน้ำอีกเก๋มันพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
เอาแอร์ตัวนี้ราคาที่เสียช่วยซ่อมให้ทีนะคะ
แต่ผมไม่เล็กนะครับ อะไรของมึงเนี่ย
แมวแคทแมทเสือเสื้อโค้ท
เสือบดข้าวแบทและหนู
เฮ้ย
เก๋เอ้ยตลกอะไรนักหนาเนี่ยพอก่อนอยู่ในน้ำ
เบิร์ดเบิร์ดเป็นไรอ่ะทำไมหน้าเครียดจัง
ไม่รู้สิคนแย่งใช้น้ำมั้งฝักบัวแห้งเชียว
ทำไมไม่ใช้ปั๊มน้ำ Lucky Pro แอล คิว Series ล่ะ เสียงเงียบไม่รบกวน แรง ติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร เหมาะทั้งบ้านพักอาศัยหอพักและตึกสำนักงาน มาพร้อมกับระบบควบคุมปริมาณน้ำให้แรงสม่ำเสมอ Lucky Pro แรงทนทานบริการดี
นี่เลเซอร์มาเว้ย ครับพี่คุยตรงนี้แล้วกันมันเงียบดี Lucky Pro แอล คิว Series เครื่องทำงานเงียบไม่มีเสียงรบกวนให้รำคาญ
เนี่ยรำคาญแล้วเนี่ยฮะเปิดน้ำทั้งบ้านเลยมึงอะ
จะได้โชว์ไงว่าของเขาดี
ก็เกี่ยวอะไรกับเปิดน้ำทั้งวันอะฮะเปิดน้ำทั้งบ้านเลยเป็นไรของมึง ฮะ เออ
ผมไม่เล็กนะครับเฮ้ย
ยังยังไม่เล็กอีกเหรอ ยังไม่เล็กอีกเหรอ โอ้ไม่ก่อนเดี๋ยวจะเลียให้ด้วย
พาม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 